ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ แข็งนะครับ เปลือกแข็ง ความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ จากรากถึงบนเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2 เมตรน่าจะได้แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาแล้วทุกคนมาดูไพโอเนีย p4555 กันนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นไพโอเนีย 4555 ที่มีอายุประมาณ 40 กว่าวันนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่มาแรงสำหรับปีนี้นะครับ ถ้าเราจะสังเกตจากด้านบนนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นข้าวโพดใบตั้งนะครับ ใบใหญ่ตั้ง เราเข้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่ครับเป็นข้าวโพดลักษณะที่เป็นใบใหญ่ แล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งทั้งหมดเลยนะครับ ใบจะเป็นใบตั้ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างลงไปบ้างนะครับ เดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ก็ต้นแข็งแรงนะครับ ใบเขียวเข้มดีนะครับ 40 กว่าวันแล้วนะครับ มาดูที่ระบบราก รากคำจุนก็มีเริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีรากคำจุนแล้วนะครับ เป็นพันธุ์น้องใหม่ของไพโอเนียนะครับ ก็มาแรง พอสมควรเลยนะครับสำหรับปีนี้ ใบจะออกเขียวเข้มๆนะครับ แล้วก็ต้นก็ 40 ประมาณ 45 วันได้นะครับ เท่าที่ลุงหนุ่ยสอบถามจากเจ้าของแปลงนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ แข็งนะครับ เปลือกแข็ง ความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณจากรากถึงบนเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2 เมตรน่าจะได้แล้วนะครับ นี้โดนฝนดีนะครับ ก็ทำไร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฝนกับฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ใบบนนะครับ ดูใบบนหรือว่าเป็นพันธุ์ที่ใบใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิครับ ใบใหญ่มากๆเลยนะครับใบใหญ่มากเลยนะครับไพโอเนีย 4555 นะครับก็เรียกยากนิดนึง อันนี้ก็เหลืออีกไม่นานนะครับ ก็จะมีดอกแล้วนะครับ ก็เหลือระยะประมาณอีกสัก10 วันก็น่าจะเห็นดอกเขาแล้ว แต่สังเกตดูนะครับ ทั้งแปลงนะครับ แล้วก็หลาย ๆ เจ้าที่ทำพันธุ์นี้ก็คือเป็นข้าวโพดลักษณะเป็นข้าวโพดใบใหญ่ตั้ง ลำต้นแข็งแรงนะครับใบเขียวเข้มใบใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตามกันต่อเรื่อยๆนะครับว่า ฝักเขาจะใหญ่แล้วก็การผสมดีแค่ไหนนะครับสำหรับไพโอเนีย 4555 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ